ครับ มื้อนี้รัศมีไทศรีสะเกษสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ยินดีกับบัณฑิตใหม่ บ่าวเฟรม การเดินทางไปให้กำลังใจกับบัณฑิตใหม่ พี่น้องร่วมไปยินดี 10 กว่าคนนะครับ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับบัณฑิตใหม่ ลูกชายใหญ่นะครับ บ่าวเฟรม ในครั้งนี้อยู่รับปริญญาอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ จากศรีสะเกษไปไบเทคนะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเป็นระยะทางไกลเพื่อสิมาฮอด เดินทางตั้งแต่ 1 ทุ่ม ถึงไบเทคตี 4 ก็ใช้เวลาหลายพอสมควร แต่ละคนก็ตื่นเต้นนะครับ ที่มายินดีกับบ่าวเฟรมในมื้อนี้ การเดินทางในครั้งนี้ก็ใช้รถตู้คันหนึ่ง รถเก๋งคันหนึ่ง เพราะว่ามาคันเดียวบ่เบิด เพราะพี่น้องมาร่วมยินดีกับบ่าวเฟรมครับ ในมื้อนี้ 16 คน บรรยากาศในช่วงเช้าก่อนที่เข้ารับปริญญาของบ่าวเฟรมก็คึกคักนะครับ เพราะว่าพี่น้องแต่ละคนก็ร่วมแสดงความยินดี ก็มีคนมาร่วมหลาย เพราะว่าเป็นงานรับปริญญาที่ศรีพยอมมารับปริญญาอยู่ไบเทคหม่องนี้นะครับ การรับปริญญาก็แบ่งออกเป็นสองภาค ภาคเช้ากับภาคบ่าย ส่วนบ่าวเฟรมได้รับภาคเช้า ญาติพี่น้องก็นั่งรอให้กำลังใจ สถานที่ก็กว้างขวาง ต้อนรับญาติๆ ได้หลาย มีที่นั่งสะดวกสบาย ส่วนเด็กๆ ก็สำรวจพื้นที่ไบเทค หากินข้าว เดินสำรวจ เดินเที่ยวในไบเทคอย่างสนุกสนาน นี่คือความสุขของเด็กๆ ได้ย่างสำรวจพื้นที่ เที่ยวเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศ ที่ชั้น 3 ของไบเทคบางนา อย่างตื่นเต้น ในวิวที่สวยงาม น้องฟลุ๊ค น้องเฟส สนุกมากๆ เลย ในบรรยากาศในสถานที่ที่แปลกตา นี่คือบรรยากาศงานรับปริญญาที่ไบเทคบางนา บรรยากาศวิวสวยๆ รอบๆ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเด็กๆ เป็นอย่างมาก ในช่วงที่นั่งรอให้กำลังใจกับบัณฑิตใหม่ ก็ย่างชมวิวในพื้นที่กว้างขวางของไบเทคบางนา เบิ่งบรรยากาศ พี่น้องก็นั่งรอให้กำลังใจ เตรียมช่อดอกไม้สวยๆ ไว้ถ้ามอบเป็นกำลังใจให้กับบัณฑิตใหม่
ย่างมาแค่นี้แหละ
สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า กิตนัย อินสุภา กิตติพันธ์ โลหะธนากร เกรียงไกร ท่าน้ำ จารุเดช ภูมี ที่ร้อยตรีมนมัต ประดับลาย วรเวช มาเกิด วิทยวัฒน์ สุธา ว่าที่ร้อยตรีวุฒิพงษ์ วิชาช่วย ศิริลักษณ์
หลังจากการ มอบปริญญาบัตรแล้ว พี่น้องก็ร่วม มอบดอกไม้ แสดงความยินดี ให้กำลังใจกับบัณฑิตใหม่บ่าวเฟรม ถ่ายรูปบันทึกเหตุการณ์สำคัญ เป็นกำลังใจ ให้กับบ่าวเฟรม บัณฑิตใหม่ อย่าง คึกคัก สำหรับคลิปนี้เป็นการ ยินดี กับบัณฑิตใหม่นะครับบ่าวเฟรมลูกชายใหญ่ อยู่ที่ ไบเทคบางนา ก็ฝาก ติดตาม คลิปต่อไปนะครับที่พา เด็กๆแล้วก็บ่าวเฟรมไปเที่ยว หาดจอมเทียน ฝาก ติดตามช่องรัศมีไทศรีสะเกษเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณ สวัสดีครับ